Trap Member ของเราในเดือนนี้ขอขอบคุณคุณศักดิ์ศิริภา คุณนับแชท .jpg คุณ Resident Evil คุณอนาวิน คุณสุทธิพงศ์คุณสายฟรี V8 และคุณ How to Fighter มากที่สนับสนุนเราเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ครับ ในคลิป Deck Profile วันนี้นะ ก็ยังอยู่ในชุดของใหม่ครับที่เพิ่งออกมานะครับ ถึงมันจะผ่านมาหลายวันแล้วก็ตามกับ VCP03 นั่นเองนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูในคลิปนี้กันเต็มๆนะ ก็อย่างที่เราบอกไปคลิปที่แล้วครับ clan นุบาธรรมะตอนนี้ยังไม่มีนะครับ เพราะเงื่อนไขในการจัด deck จะทำให้น้องๆหลายๆคนหายากจนเกินไปนะครับ แล้วถึงเราจัดได้ก็จริงแต่ว่ามันก็ยังลำบากที่ทุกคนจะหาได้ แล้วก็เลยรอ BT ทีเดียวเนาะโอเค แล้วก็เหมือนเดิมครับการจัด deck ไม่มีผิดไม่ถูกการจัด deck ผมถนัดแล้วก็ลอง test แล้วอะไรแล้วนะครับโอเค วันนี้ครับเป็นอีก clan หนึ่งครับของแอตตัวเองนะกับโกรพาราดินครับผมโอเค ไปเริ่มกันเลยเพื่อไม่ช้านะเดี๋ยวเสียเวลาเทคนิคการเล่นค่อนข้างเยอะอ่ะมาที่ trigger ก่อนเลยครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะครับสำหรับ deck นี้ front 8ครับ บุกอย่างเดียวครับ บุกมันเข้าไป draw 4ครับ heal 4แค่นี้ครับ บุกอย่างเดียวนะครับ เราบุกเท่านั้น บุกแล้วก็บุกบุกบุกนะบุกอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เกรด1ครับ ก็จะมีตัวใหม่นะ ซึ่งเป็นตัวนี้มาจาก CP ตัวนี้ขออนุญาตอ่านเทคนิดนึงนะ ตัวนี้มันมี text auto ในช่อง rear ครับเมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ใน boost ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่าเอเซลนะครับ ในชื่อการ์ด counter blast 1เอามันเข้าสู่ soul ได้จั่วการ์ด1ใบ แล้วก็ call การ์ดจากบนมือคุณ1ใบนะครับ อันนี้เป็นตัวที่เอาไว้เติม soul ให้นั่นแหละนะครับ แล้วตัวต่อมาครับก็ดินเรนนะครับ อันนี้ก็ยังใช้อยู่นะจ๊ะ ตัวหงาย dam หรือเอามาจั่วอะไรก็ได้นะก็มี soul ให้ใช้แล้วกับตัวนี้ดินเลนก็ตัวต่อมา สุดท้ายครับเกรดหนึ่งก็จะเป็นกาเลตนะครับ ก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรมาก มันก็แค่เปลี่ยนตัวนี้เฉยๆเข้ามาจาก EB 03แค่นั้นเอง แต่ก็ถือว่าตัวลูกเล่น deck เยอะขึ้นมากๆพอสมควร มาที่เกรด2ครับ เราใส่วิเวียน 3 ใบนะครับ แล้วก็ใส่ตัวใหม่ครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับเราเรียกไอ้คนตีดาบนะครับ เพราะว่าการ์ด art เก่ามันเป็นคนตีดาบ มี text นะครับผม active ในช่อง vanguard soul blast 1นะครับ แล้วก็ retire เกรด1ไอตัวใหม่เกรด1เมื่อกี้นะครับ ในช่อง rear guard เรา1ใบ แล้วก็ค้นหาบอลเอเซลร่างแรกนะ ไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดคุณนำมา ride ในภาพ stand ได้-1จากนั้นสลับกองการ์ดและมี text หนึ่งเป็น text auto ในช่อง rear guard เมื่อมันลงสนาม คุณสามารถ call การ์ดจากมือได้1ใบลงช่อง rear guard นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ไว้ superior สุดท้ายก็ไม่มีอะไรมากครับเปอร์แมนนะครับนะก็เปลี่ยนออกเฉยๆโอเค ตามนี้ครับ อ่ะมาที่เกรด3ครับก็จะมีเลเวนแฮนครับเลเวนแฮน4เลเวนแฮนขออนุญาตอ่านเทคให้ฟังนะเลเวนแฮนมี text active บนมือครับถ้า vanguard ของเรานะครับเป็นบอลเอเซลก็คือเอเซลร่างแรกนั่นแหละสามารถ counter blast 1เอามันมา ride ในสภาพ stand ได้เลยนะแล้วก็มี text หนึ่งเป็น text auto ครับในช่อง vanguard ถ้ามันโจมตีถ้าเรามีเอเซลร่างแรกใน soul นะครับสามารถ counter blast 1นะมันจะบวก 15,000บวก1คีแล้วฝั่งตรงข้ามไม่สามารถ call PG หรือการ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์ลงมาได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าสามารถ superior ride ได้แล้ว อันนี้ก็ superior ทับอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับก็จะมีเอเซล4ใบนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ ซักกัมมอนะครับ2ใบเนาะทั้งหมดตรงนี้มันจะ10ใบนะครับ แล้วก็ มันจะเท่าไหร่บ้างนะ มันจะ10ใบนะครับ เกรด2มันจะ11แล้วมันก็จะเป็น21แล้วก็เกรด3มันก็จะเป็น12นะครับพอดีมัน13 13ใบพอดี แล้วก็สุดท้ายครับสำหรับตัว deck มันขาดไปไม่ได้เลยนะ อันนี้ลืมใส่ deck ไม่ได้เลยกับImaginary Gift นะครับ Accel นะครับ เราก็จะใส่8-16 นะครับ แล้วแต่ deck แล้วแต่เลยว่าเขาจะใส่ยังไงนะครับ แต่ขั้นต่ำให้อยู่ที่ 8 ใบ เช่นเคย โอเค อ่ะ วิธีการเล่นครับ วิธีการเล่น deck นี้ ต้องบอกก่อนว่าวิธีการเล่นมันจะค่อนข้างใกล้เคียงกับครั้งที่แล้วมากๆนะครับ แต่ถ้า น้องๆอยากดูว่าครั้งที่แล้วเป็นไงรบกวนไปดูคลิปที่แล้ว อันนี้เราจะสอนเป็นวิธีการใหม่อีกวิธีการหนึ่งแล้วกันนะโอเค หลายๆคนรู้แล้วครับว่าโกพาลาดินสามารถ superior เบอร์แมน กับ อันนี้ได้อ่ะคือของเก่า เวลาเราเล่น เวลาเรา keep มือเราก็จะมีเกรดหนึ่งอะไรก็ได้หนึ่งใบ แล้วก็จะมีเบอร์แมนหนึ่งตัว และสุดท้ายก็จะมีในส่วนของ ตัวของ เอเซลหนึ่งใบนะครับ เราหลักๆเราจะ keep มือเป็นอย่างนี้ เพื่อเหมือนเดิมครับ เวลาเล่น ride ทับอันนี้ของเก่านะ ride ทับหนึ่งปุ๊บนะครับ ride ทับเกรดสองทิ้งมือหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะ search กาเลตออกมา search กาเลตออกมา ถ้ามีเอเซลธรรมดาอยู่บนมือนะครับเอเซลร่างแรกอยู่บนมือ เอาตัวเริ่มออกแล้วก็ ride โป๊ะทุกคนจะรู้กันในเรื่องของ trick นี้ trick นี้ก็ยังใช้ได้อยู่เป็นเรื่องปกติอ่ะแต่ทีนี้ ในขั้นตอนการเล่นในรอบนี้มันจะเปลี่ยนไปนิดนึง และจริง ๆ มันไม่ได้เปลี่ยน มันเป็นตัวเพิ่มเข้ามานะครับ เราสามารถ keep มือเพิ่มได้ ถ้า keep มือแบบเก่าเราอาจจะมีอย่างนี้เป็นชุดนี้ปุ๊บเหมือนเดิมได้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ดีคือมีเลเวนแฮนอีกตัวครับ นะถ้ามีเลเวนแฮนอีกตัวอะไรจะเกิดขึ้นนะครับเขาแรกขอให้เรามีแค่หนึ่ง counter blast ซึ่งเอาจริงๆมีอยู่แล้วแหละอ่ะ ride นะครับ ride ทับจั่วอะไรอย่างนี้โดน dam มาไปขึ้นเกรด2นะครับทิ้งมือหนึ่ง search กาเลตนะครับ แล้วก็ soul blast เอาร่างหนึ่งออกครับปุ๊บ ride เป็นบอลเอเซลนะครับสแปมหนึ่งใบปุ๊บ ถ้าเรามีเลเวนแฮร์ครับ มีหนึ่ง counter blast counter blast หนึ่ง ride เลเวนแฮร์ครับสแปมอีกหนึ่งใบ อันนี้คือท่าที่1ครับที่ทำได้ ถ้าเริ่มก่อนฝั่งตรงข้ามถ้าเราเริ่มก่อนเราไม่ตีเข้า turn ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามเป็นเกรดหนึ่งกลับเข้า turn เราทำท่านี้เลย เท่ากับเราผ่านไป turn เหมือนเราผ่านไป turn 4เรามี gift 2ใบ มีเลเวนแฮร์ที่พร้อมตี นะครับ แค่นี้เองง่ายๆ โอเค อันนี้คือท่าแรกอ่ะทีนี้เรามาดูท่าใหม่กัน อันนี้คือท่าแรกแล้วเราอันนี้คือท่าแรกที่แล้วมีการเสริมขึ้นมา ท่าใหม่ครับ สิ่งที่ต้อง keep ไว้ เลเวนแฮร์หนึ่งใบ เกรดหนึ่งอะไรก็ได้ครับหนึ่งใบเอาไว้ ride แล้วก็ ตัวนี้หนึ่งใบ เกรดสองตัวนี้อีกหนึ่งใบนะครับ อันนี้คือที่ที่เราจะ keep ไว้สำหรับมือแรก ถ้าเกิดขึ้น4ใบนี้ เราก็สามารถเล่นท่าได้คือเมื่อกี้มันก็ต้องการ4ใบเหมือนกัน ถูกไหมเพราะมันต้องการตัวอะไรก็ได้เกรดหนึ่งหนึ่งใบเบอร์แมนบอลเอเซลแล้วก็เลเวนแฮร์แต่ถ้าอันเนี้ยก็เล่นได้เหมือนกัน วิธีการจะเล่นคล้ายๆกันนะครับอ่ะให้ ride ครับ ride ปุ๊บอะไรก็ตามเนาะทีนี้ให้เอาตัวนี้ ride ลง van ครับพอตัวนี้ ride ลง van เอาตัวนี้ call ลงไปที่ rear นะครับ แล้วก็ใช้ text ครับของตัวนี้ soul blast หนึ่งครับ แล้วก็ฆ่าตัวนี้ทิ้ง พอมันฆ่าเจ้านี้ทิ้งนะครับ มันก็จะไปหาบอลเอเซลจากกองออกมา ride แล้วมันก็จะทำการเหมือนเดิมครับ แล้วเราก็ใช้ counter blast หนึ่งถ้าเรามีเลเวนแฮร์ก็เอาเลเวนแฮร์ลงและก็สแปมได้เหมือนกัน คือ วิธีการมาเท่านั้นแหละที่มันจะผิดกันนะครับนะ ถ้าทำติดครับบอกเลยว่าเกมเร็วมากๆนะครับนะถามว่าอาจจะแบบขึ้นแค่เป็นบอลเอเซล turn หน้าเอาเลเวนแฮร์มา ride ก็ได้นะ มันก็ไม่ได้ผิดนะครับ มันแล้วแต่ลูกเล่นของแต่ละคนเลย โอเค แต่ทีนี้อ่ะ พอทีนี้วิธีการเล่นเนี่ยก็คือมีทุกอย่างจริง ๆ เราลงคลิปตอนที่เราเล่นบอลเอเซลไว้ดูหมดแล้วว่า เวลาเราเล่น มีทุกอย่างเราจะโถมใส่ฝั่งตรงข้ามแบบไม่ยั้งแล้วก็กระทืบแบบเละเทะเลยใช่ไหมนั่นแหละครับ วิธีการเล่นก็เหมือนเดิม มันจะเพิ่มเติมลูกเล่นมานิดหน่อย อาจจะเพิ่มเติมในส่วนของการที่มีเจ้านี่ boost อยู่ เพราะว่าถ้าเรายืนเป็นเลเวนแฮร์เนี่ยเลเวนแฮร์จะไม่ได้มีเทคเหมือนบอลเอเซลเมื่อบอลเอเซลโจมตี และมันจะสามารถ กระโดดได้หนึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเลเวนแฮร์มันจะไม่มีมันจะเป็นกดขีแทน เราก็เลยเอาตัวนี้ครับมาช่วยในการลูกเล่นของมันแทนนะครับ ซึ่ง มันก็จะไม่ต่างจากเดิมมากครับ สมมุติเรามีเนี่ย เราก็จะสแปมพวกช่อง ช่องพวก ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ ช่องพวก gift ให้เต็มก่อนเพื่อจะให้ตีเข้าอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับสแปมช่องพวกนี้ให้เต็มก่อน แล้วก็เอาไปตีเลยครับหักตีไปเลย จริงๆ พวกนี้ถ้ามีช่องพวกนี้ก็คอไปได้นะหักตีไปเลย ถ้าเราขึ้นเลเวนแฮร์เนี่ยเราจะมี Accel 2ช่อง ให้เอา Accel 2ช่องวิ่งก่อนแล้วเหลือ 2 ช่องนี้ไว้ก็ได้นะครับ ให้เอา Accel มันคือจริงๆ ต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะ โอเค แล้วทีนี้เอาเลเวนแฮร์ตีครับ ไม่ว่าเลเวนแฮร์จะกดเทคหรือไม่กดก็ไม่เป็นไร แต่ใน turn นี้เราต้องมี1 counter blast นะครับ จริงๆ ถ้าจะกดเลเวนแฮร์ก็คือรวมกับตัวนี้ก็ต้องมี2 counter blast แต่ง่ายๆคือเราจะมีตอนนี้เราจะเป็น van ตัวไหนก็ได้ แต่ขอให้เป็นเอเซลเท่านั้นนะครับ ทีนี้พอเราเล่นเราตีเสร็จปั๊บปุ๊บนะครับมัน boost ปุ๊บ พอจบการ boost ปุ๊บ สามารถ counter blast 1เอามันเข้าสู่ soul ได้ครับ call การ์ด1ใบจากบนมือจั่วการ์ด1ใบก่อน มันจะเทคมันจะเหมือนซักกัมมอเลย จั่วการ์ด1ใบลงมา แล้วก็ call การ์ด1ใบจากบนมือลง ซึ่งไอการ์ดที่ call เนี่ยเราจะ call เหมือนเดิมก็ได้นะ เราจะ call ซักกัมมอก็ได้นะครับ call ซักกัมมอลงมา แล้วก็ทำการ soul blast 1แล้วก็โดดอีกตัวลง soul blast 1จั่ว1แล้วก็โดดอีกตัวลงมา อย่างนี้ก็ทำได้ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นท่าใหม่ที่ช่วยเข้ามาจริง ๆ มันก็ทำได้ทั้งสองท่าแหละนะครับ เราก็สามารถ call ไอคนตีดาบลงมาก็ได้ครับ คนตีดาบบอกเมื่อลงสนาม สามารถ call จากมือได้อ่ะสมมติ call จากมือปุ๊บ ไป call เป็นซักกมอได้อ่ะซักกมอก็สามารถลากต่อลงมาได้อีกนะครับ ซึ่งมันก็จะลากกันไปลากกันมาอยู่ประมาณนี้นะ ซึ่งมันจะต้องใช้ตัวเกรดหนึ่งเนี่ยช่วยนิดนึงเนาะก็อันนี้แล้วแต่ แต่ละคนเล่นนะครับ ว่า จะเล่นเป็นยังไง จริงๆถ้าเราเกิดเรายังเป็นบอลเอเซลอยู่อ่ะเราก็สามารถใช้เหมือนเดิมได้ครับ เอาซ้ายขวาตีปุ๊บเอา van ตี van โดดนี่นี่โดดนี่นะครับ มันก็ทำได้เหมือนกัน อันนี้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยแต่อันนี้คือถ้าเรา ride ลงมาเรื่อยๆมันก็จะประมาณนี้ แล้วก็ต้องเอาตัวนั้นมาช่วยนะครับในการโจมตี ซึ่ง deck Gold Paladin มันอธิบายได้ไม่หมด เพราะว่าบางทีคือเรามีอะไรเราก็บุกเราก็ต้องบุก บางทีเราต้องโปรย PG ลงไปตีเราก็ต้องทำนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น deck ที่เอาไว้บุกอย่างเดียวแล้วมันไม่ได้สนใจถึงการป้องกัน มันจะแบบตีแบบโหมอัดเข้าไปเรื่อยๆโหมอัดเข้าไปเรื่อยๆ หลักๆ เทคนิคของการเล่น deck นี้จริงๆ คือการ superior ที่ทำให้ดูไปเมื่อกี้นะครับ มันจะ superior superior และปัญหาเรื่องหนึ่งมันจะค่อนข้างน้อยลงไปเยอะเลย คือปัญหาเรื่อง soul ที่เมื่อก่อนเราใช้ซักกัมมอเอยหรือว่าตัวของวิเวียนเอยแล้วแบบเฮ้ย soul หมดไวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงเนี้ยปัญหาเรื่อง soul จะค่อนข้างน้อยลงนิดนึงเพราะว่ามันมีไอตัวนี่แหละไอตัวเกรดหนึ่งนี่ที่มันเอาเข้า soul ไปเรื่อยๆแล้วมันก็ช่วยได้เรื่อยๆแล้วก็ทำให้ดินเลนเองซักกัมมอเองหรือวิเวียนเองก็ตามยังสามารถใช้ soul ในการเล่นได้เรื่อยๆนะครับโอเค ประมาณนี้ครับคลิปนี้จะได้ไม่ยาวจนเกินไปเนาะก็อาจจะต้องดูคลิปเก่าประกอบกับคลิปนี้นะเพราะว่าลูกเล่นต่างๆอยู่ในคลิปนั้นหมด หรืออยากให้ดีก็ไปดูในคลิปที่เราเล่นเลเวนแฮร์เลยไอ้ขออภัยที่เราเล่น Gold Paladin มาก่อนก็ได้ จะได้เข้าใจถึงลูกเล่น อันนี้มันคือส่วนเสริมของ Gold Paladin ในชุดนี้เฉยๆนะครับ ประมาณนี้ครับผมถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเรานะผม อยากสนับสนุนน้องเราครับเพียงเดือนละ15 บาท สามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้นะผมฝากร้านครับผม TRAP Shop ครับฝากแฟนเพจด้วย VFT By TRAP Channel วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่างๆจากทางช่องเราผม สวัสดีครับ